สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ผมมา อัปเดตต้นเงาะ ต้นเงาะต้นนี้ลงดินไป เจ็ด เดือนนะครับ เจ็ด เดือนสูงประมาณ เมตรห้าสิบ ครับสูงประมาณเมตรห้าสิบวันนี้เจ็ด เจ็ดเดือนนะครับ โซนโซนนี้จะเป็นต้นเงาะทั้งหมดเลย ปลูกใหม่นะครับ หกสิบห้าต้น ก็ รอดูครับเขาบอกว่าไม่เกินสามปี ติดลูกนะครับ แต่บางต้นก็เริ่มเริ่มติดลูกแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ในถุงก็น่าจะประมาณปีหนึ่งลงดินอีกเจ็ดเดือนก็เป็นปีเจ็ดเดือนนะครับ ระบบน้ำนะก็จะเป็นสปริงเกอร์นะครับ วางยาวไปโน่นนะครับ ตอนนี้ถ่ายช่วงตอนอากาศ เย็นๆนิดนึงนะครับ พอดีแดดไม่ร้อนนะครับฝนเพิ่ง ตกผ่านไป นะครับ ก็จะมี ปัญหาเรื่อง ใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เนี่ยใบเหลือง ก็ได้ทำการแก้แล้วนะครับตาม วิชาการตามปราชญ์ ปราชญ์เกษตรนะครับ ใช้ทั้งฟางนะครับเป็นยาจืดนะครับแล้วก็ ปูนขาวต่างๆนะครับ ผมจะให้ดูต้นที่ยังไม่ได้แก้นะครับผมเทียบกันสองต้นนะครับระหว่างต้นที่ยังไม่ได้แก้ นะครับคือต้นนี้เหลืองนะครับ แล้วไปดูอีกต้นหนึ่งที่ที่แก้แล้วนะครับ นี่ฮะ แต่ก่อนใบเหลืองเหมือนกันนะครับแล้วก็กลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เริ่มแตกยอดอ่อนนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือเกิดจาก ต้นไม้นะครับ ที่ใบเหลืองเนี่ยนะครับขาด แคลเซียมนะครับก็เลยเติมแคลเซียมลงไป นะครับเป็นพวก หรือว่าดินเป็นกรด สูงนะครับ ทั้งเป็นกรดสูงแล้วก็ สภาพสภาวะน้ำต่างๆด้วยนะครับ ส่วนต้นนี้ยังไม่ได้แก้นะครับผมทดสอบดูสองต้นตัวนั้นแก้มาแล้วสองอาทิตย์นะครับ ใบกลับมาเขียวเหมือนเดิม ต้นนี้อ่าก็จะทดสอบต่อไปนะครับ ก็จะรักษาด้วยปูนขาวนะครับ แต่โรยบริเวณรอบๆนะครับ หรือใช้ปาดปัญญา คนแก่คนเฒ่าสมัยเก่านะครับ ก็คือใช้ขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้าหนึ่งกรัม โรยรอบ โคนต้นนะครับ ห่างจากโคนต้นนิดนึงนะครับ ทุกๆเจ็ดวันนะครับ เขาก็จะค่อยๆปรับสภาพดิน เพราะว่าขี้เถ้าเนี่ยนะจะเป็นด่างนะครับ ส่วนดินเราเนี่ยบางทีเรา ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเข้าไป หรือว่าเกิดจากน้ำเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นกรดนะครับ พอเป็นกรดเนี่ย ต้นไม้ก็จะเหลืองเหลืองแล้วก็ขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยมันไม่สมดุลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบใส่ตัวนี้ดูเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์จะอัปเดตให้ดูครับว่าจะเขียวไหมนะ ส่วนแปลงด้านนี้นะครับ ต้นเงาะต้นนี้อายุหนึ่งปี หนึ่งปีเต็มนะครับ อ่าออกออกดอกแล้วออกช่อแล้วนะครับ แต่ว่าผมตัดทิ้งหมดเลย นะครับ เพราะว่าอายุเขาน้อยอยู่ นะครับ สูงประมาณเมตร เมตรสี่สิบเมตรห้าสิบได้นะครับ เนี่ยฮะคือบังคับให้ออกยอดนะครับ ปกติเขาเขาออกช่อดอกแล้วคือผมตัดทิ้งหมดเลย ให้ให้ให้เป็นยอดแทนนะครับ ปีหน้าค่อยจะ ทำให้เป็นเป็นดอกนะครับ ปีหน้าได้ได้ได้ชิมแน่นอนครับ ปีนี้เอาลำต้นไปก่อนนะครับ ครับก่อนอื่นที่เราจะรู้ว่าดินเป็นกรดหรือไม่เป็นกรดนะครับ เราต้องมีพระเอกช่วยนะครับ คือตัวนี้ นะครับ เครื่องตรวจค่า พี เอช นะครับ ดินค่าปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ อันนี้เป็นต้นที่ใบเหลืองนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวเลขจะอยู่ที่เจ็ดนะครับ ค่า พี เอช ที่เหมาะสมที่สุดนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับสำหรับต้นเงาะนะครับ ถ้าเกินนี้ ไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆเติมค่อยปรับสภาพไปนะครับ แต่มาดูต้นที่ผมปรับสภาพแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะใช้เครื่องเราต้องรดน้ำก่อนนะครับ ให้ดิน มีความชุ่มชื้นนะครับที่จะเสียบเครื่องได้ ครับเห็นไหมครับ ต้นนี้ค่า พี เอช จะอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่ากลางมาตรฐาน นะ เครื่องตัวนี้ผมสั่งมาจาก แอปแอปหนึ่งนะครับ ราคาร้อยกว่าบาท ใช้งานได้ดีครับ ควรมีติดสวนไว้นะครับ ก็เอาไว้ตรวจต้นไม้ตรวจพืชนะครับ หลังจาก ใช้งานเสร็จก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับ ไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ อันนี้เป็นวิธีแก้ของของต้นไม้นะครับ แต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้อัปเดตให้ดูต้นเงาะนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม